อีกไม่นานแล้วนะครับที่รูเบน อโมริมจะได้มาประเดิมคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนๆแมนยูไนเต็ดเนี่ยล้วนตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันแน่นอนนะครับแถมน่าจะยิ่งตื่นเต้นมากเข้าไปใหญ่นะครับเมื่อนัดสุดท้ายในบ้านของ Sporting Lisbon ในการคุมทีมของรูเบน อโมริมนั้นทำผลงานชิ้นโบแดงเลยนะครับโดยการทำเซอร์ไพรส์หักปากกาเซียนทุกสำนักนะครับสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาไปได้อย่างช็อกโลกสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้กระแสของอโมริมเนี่ยยิ่งน่าจับตามองเข้าไปใหญ่นะครับว่าเมื่อเขาเริ่มงานที่แมนเชสเตอร์นะครับด้วยการคุมทีมแมนยูไนเต็ดแล้วผลงานของเขาจะทำได้ดีขนาดไหนเขาจะสามารถกู้ศรัทธาของแฟนๆแมนยูไนเต็ดกลับมาได้ไหมนะครับและเขาจะพาแมนยูไนเต็ดทีมนี้ไปได้ไกลแค่ไหนแต่ว่านะครับก็มีแฟนๆแมนยูไนเต็ดหลายต่อหลายคนที่ยังแอบหวั่นใจนะครับว่ารูเบนอโมริมเนี่ยจะสามารถเอานักเตะแมนยูไนเต็ดอยู่ไหมนะครับอยากให้อโมริมมาแบบเพียบๆไปเลยแก้นิสัยแก้วินัยของนักเตะแมนยูไนเต็ดนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องในอดีตที่อโมริมเนี่ยเคยจัดการกับนักเตะขวัญใจของ Sporting Lisbon ที่แฟนๆรักมากนะครับแต่ว่ามีพฤติกรรมไม่ดีแล้วก็มีปัญหากับอโมริมด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปรับฟังกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับช่วงนี้ตื่นเต้นนะครับเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่แสน Subscribe กันแล้วนะครับก็ยังไงฝากรบกวนทุกท่านด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับต้องย้อนกลับไปฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ นะครับตอนนั้นเนี่ย Sporting Lisbon ได้ทำการซื้อนักเตะคนหนึ่งเข้ามานะครับโดยที่นักเตะคนนั้นมีชื่อว่าอิสลามสลีมานีนะครับซึ่งเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับ Sporting Lisbon นะครับเขาอยู่กับ Sporting Lisbon ไปจนถึงฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก และเขาก็ได้ฝากผลงานอันยอดเยี่ยมไว้กับ Sporting Lisbon นะครับโดยที่ฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า เนี่ยสลีมานีก็ยิงไป สิบสอง ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด นัดในลีกนะครับและเขาก็ยังท็อปฟอร์มสุดๆในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก โดยที่สลีมานียิงไปได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม สามสิบสาม นัดในลีกนะครับทำให้อิสลามสลีมานีณตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นขวัญใจของแฟนบอล Sporting Lisbon เป็นอย่างมากนะครับและแฟนๆก็รักเขาเป็นอย่างมากจากนั้นนะครับด้วยฟอร์มมันยอดเยี่ยมของสเลมานีนั้นทำให้เลสเตอร์ซิตี้ทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกณขณะนั้นนะครับทำการซื้อตัวเขาไปเสริมทัพเพื่อต้องการอัปเกรดทีมขึ้นมาเพื่อลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ว่าเส้นทางของสเลมานีกับเลสเตอร์ซิตี้นั้นไม่ค่อยสวยงามนะครับเขาไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะครับทำให้เขาถูกปล่อยยืมตัวไปนิวคาสเซิลต่อด้วยเฟเนบาเช่แล้วก็ต่อด้วยโมนาโกนะครับแล้วก็ถูกขายไปโอลิมปิกลียงในที่สุดซึ่งแม้จะโดนปล่อยยืมตัวไปหลายที่และย้ายไปเล่นในฝรั่งเศสกับลียงนะครับสเลมานีก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เหมือนตอนอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับจนสุดท้ายเนี่ยอิสลามสเลมานีก็ได้ย้ายกลับมาทีมเก่าที่ทำให้เขาแจ้งเกิดและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมซึ่งเพิ่งจะพาทีมปลดล็อกคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสได้ในรอบ สิบเก้า ปีแต่ว่า หลังจากกลับมาร่วมงานกับ Sporting Lisbon ได้เพียงแค่ สาม เดือนนะครับ อิสลาม สเลมานีก็หลุดออกจากทีมไปทั้งๆที่เขาเพิ่งจะทำไปได้ สี่ ประตูจากการลงสนาม เก้า เกม และยังทำไปได้อีก หนึ่ง แอสซิสต์อีกด้วยนะครับ โดยที่สเลมานีนั้นมีค่าเฉลี่ยประตูต่อเกมดีเป็น สอง เท่าของกองหน้าอีกคนหนึ่งในทีมที่ชื่อว่าเปาลินโย โดยที่มีสื่อโปรตุเกสรายงานนะครับว่าเหตุผลที่สเลมานีหลุดออกจากทีมเป็นเพราะว่าเจ้าตัวไม่ตั้งใจฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็มีพฤติกรรมไม่ดีใน Instagram รวมถึงพฤติกรรมนอกสนามที่ไม่ค่อยจะโอเคอีกด้วย ซึ่งจากนั้นรูเบน อโมริมก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าการที่เขาตัดสเลมานีออกจากทีมเนี่ยเป็นเหตุผลด้านเทคนิค ใครที่ซ้อมได้ดีกว่าก็จะได้ลงสนาม ผมไม่สามารถเสี่ยงในหน้าที่การงานได้ และมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปตราบใดที่ผมยังคงเป็นโค้ชอยู่ และหลังจากที่อโมริมสัมภาษณ์ไปนะครับสเลมานีก็ได้โพสต์ ไอ จี Story นะครับตอบโต้สิ่งที่อโมริมสัมภาษณ์ไป โดยที่เขาโพสต์ว่าไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้กินข้าว แต่ผมก็ตั้งใจซ้อมเสมอเพื่อสโมสร และไม่มีใครสามารถเอาสิ่งนี้ไปจากผมได้ ความหมายก็คือแม้จะอยู่ในช่วงศีลอดนะครับ แต่สเลมานีก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยยังคงตั้งใจซ้อมเสมอเพื่อสโมสร ซึ่งมันสวนทางกับคำสัมภาษณ์ของอโมริม และจากนั้นนะครับอิสลามสเลมานีก็ได้ออกมาบอกว่ามันเป็นเพราะอโมริมไม่ชอบที่ผมเล่นดี และเป็นการบีบบังคับให้เขาต้องถอดลูกรักอย่างเปาลินโยออกจากทีม ดังนั้นเขาจึงต้องหาข้ออ้างเพื่อที่จะกำจัดผม และสุดท้ายเนี่ยความจริงก็จะปรากฏในที่สุด ซึ่งถือว่าเป็นการตอบโต้โค้ชที่รุนแรงเลยนะครับ ซึ่งรูเบนอโมริมก็ได้ออกมาตอบโต้สเลมานีเช่นกันนะครับ โดยที่เขาบอกว่าอิสลามสเลมานีเนี่ยรอจังหวะที่เหมาะสมที่จะบ่นออกมา ผมต้องการให้เขายังคงเป็นฮีโร่ของแฟนๆ Sporting Lisbon ต่อไป ผู้เล่นและสตาฟโค้ชรู้เรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ดี ผมบอกทุกอย่างทุกเรื่องราวต่อหน้าเขาแบบ face to face เขามีโอกาสหลายต่อหลายครั้งที่แสดงปฏิกิริยาตอบรับกลับมา แต่เขาก็ไม่ทำ ซึ่งสเลมานีค่อนข้างกังวลกับภาพลักษณ์ที่เขาสื่อออกมา ถ้าเขากลับมาที่ลิสบอนอีกครั้งที่ออฟฟิศของผม ผมก็ยังคงเปิดประตูต้อนรับเขาให้กลับมาพูดต่อหน้าผมอีกครั้ง แต่ไม่ใช่การที่เขาเอาไปพูดต่อหน้าสื่อ นั่นคือการตอบโต้ของรูเบนอโมริมนะครับ ซึ่งสุดท้ายเรื่องราวก็จบลงนะครับ โดยที่ในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน อโมริมก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าอิสลามสเลมานีเนี่ยจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของผม ส่วนอนาคตเขาจะได้อยู่กับทีมไหม นั่นเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารที่ต้องจัดการคุยกับนักเตะเอง แต่สำหรับผมที่เป็นเฮดโค้ชเคสนี้มันจบลงแล้ว ซึ่งต่อมานะครับสเลมานีก็ได้ย้ายทีมไประหกระเหินหลายที่หลายแห่งนะครับ ทั้งกับแบสในฝรั่งเศส กับอันเดอร์เลชในเบลเยียม กับโคริติบาในบราซิล กลับมามาเชเลนในเบลเยียม และปัจจุบันเขาก็อยู่กับ ซี อาร์ บีลุยแดดสโมสรในแอลจีเรียบ้านเกิด ซึ่งสเลมานีก็ไม่เคยกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกเลยนะครับ ส่วนทางรูเบนอโมริมก็อย่างที่เราทุกคนทราบนะครับว่าเขาสามารถพาทีมกลับมาคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสได้อีกครั้งนะครับ และยังคว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศได้อีกด้วย จนในปัจจุบันเนี่ยเขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปในขณะนี้ และเขาก็กำลังจะเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดซึ่งกำลังจะได้เริ่มงานหลังจากช่วงเบรกทีมชาติรอบนี้แล้วนะครับ จากเคสของอโมริมเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยถ้าทุกท่านฟังกันแล้วก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันคลับคล้ายคลับคากับเคสของเอริกเทนฮากกับจาดอนซานโชซะเหลือเกินใช่ไหมครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือหลังจากแยกทางกับสโมสรไปแล้วซานโชกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งนะครับในการยืมตัวกับดอร์ทมุนด์พาทีมเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จและยังทำได้ดีต่อกับการยืมตัวไปที่เชลซีนะครับส่วนเอริกเทนฮากลับทำผลงานได้อย่างย่ำแย่นะครับในฤดูกาลที่แล้วต่อยอดมาถึงฤดูกาลนี้อีกนะครับจนปัจจุบันโดนแมนยูไนเต็ดปลดออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยส่วนอโมริมหลังจากที่เขาตัดสเลมานี่ออกจากทีมนะครับแล้วก็สเลมานี่ย้ายออกไปแล้วเขากลับประสบความสำเร็จในอาชีพเฮดโค้ชมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเป็นที่หมายปองของสโมสรดังๆมากมายนะครับจนสุดท้ายได้มาลงเอยกับแมนยูไนเต็ดในขณะที่สเลมานี่ฟอร์ม drop ลงไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรอีกเลยก็ต้องมาดูกันนะครับว่าความเฮี้ยบของอโมริมจะสามารถนำมาใช้ที่แมนยูไนเต็ดได้ไหมนะครับแต่ถ้าว่ากันตามจริงนี่คือกุนซือคนแรกที่กลุ่มผู้บริหารชุดใหม่อย่าง อินีออส นะครับเลือกเข้ามาเองยังไงอโมริมต้องได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากบอร์ดบริหารแน่นอนนะครับบอร์ดน่าจะอยู่ข้างเขามากกว่านักเตะคิดว่าไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวในคลิปนี้แล้วคิดว่าอโมริมจะเข้ามาปฏิรูปแมนยูไนเต็ดให้เข้าที่เข้าทางได้ไหมครับยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและที่สำคัญต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณคิวปริ้นด้วยนะครับถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับซึ่งคุณคิวปริ้นเนี่ยได้ตั้งกระทู้เรื่องราวนี้ไว้ในเว็บบอร์ดของเว็บไซต์ Soccer Suck นะครับก็เป็นข้อมูลให้เรามาต่อยอดทำคลิปนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ หนึ่งแสน sub แล้วนะครับใครที่ติดตามกันมาก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ